เจ้า หนูอั่นไปเก็บเห็ดเด้
เป็นจั่งใดคือว่าอั่น ฝันเอื้อย
โอ้ยฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าปู่เพิ่นมาหา
บ่
จ้ะเกี่ยวเจ้าของเกี่ยวเตี้ยวกระตนกระโตแดงจึ้งครึ่งอยู่เป็นงอนแดงขึ้นเลยทั้งมาหอมมาหยังนะ
เกี่ยว ปู่บ่มา
จ้ะสงสัยปู่สงสัยปู่
องค์สี
สีแดงแดงเขียวเก้าหนึ่งห้า
ตัวเดียวกันคือเก่า
จ้ะสิบสามสิบห้าคือเก่า
อะไรห้าหนึ่งสาม
แม่นจ้ะออกมาให้เขาเจ้าเด้อเป็นตัวเป็นตนเด้อปู่เอ้ยเขาเจ้ามีโชคมีลาภนำเด้อเขาเจ้ามาขอกับโปรดภัยเขาเจ้าผู้เขาเจ้าเขามาเบิ่งก็ให้ถือเบิดซุผู้ซุคนเขาเจ้าว่าโอ้ยเสียดายเด้เขาเจ้าว่าสาธุสาธุเมื่อวานนี่อันมันออกสิบห้าเนาะเมื่อวาน
ครับ
ว่าโอ้ยลูกหลานคือมานอนเลย
ผมก็ไปติดตาม ผมก็เลยรู้จักไอ้นั่น
หนูเห็นในหันอ้าวเลขเพิ่นออกแล้วสิบห้าหวยห้าน้อยว่าซั่นหาหนึ่งคือสิบห้าหาหนึ่งบ่
หาท่านผู้ชมก็รอลุ้นน้ำกันเด้อไอ้ลังเพิ่นกับจุดถูกขอกับปูญาเนาะครับเนาะ
จ้ะเอาให้เขาเจ้าหมื่น
จุดขอเลขต่างประเทศตัวนี้แต่แฟนช่องเบิ่งเพราะว่าเมื่อวานมันเข้าทั้งสองหน่อยเพิ่นว่า
หวยห้าน้อยให้ จ้ะ
จุดถูกเมื่อวาน
วี ไอ พี กับพิเศษ
ครับ
ออกสิบห้ากับสามห้า
เอาจุดได้ห้าหนึ่งสามเนาะ
จ้ะเพราะว่านี่หาหนึ่งสาม
ครับ
มันออกศูนย์สามห้ากับหาหนึ่งพอมันออกสาสามสามหนึ่งห้ากับสีแห้งสิเขาสามตัว
ครับมันก็เข่าสามตัว
<laughs> จ้า
แห้งติดจังเนาะครับ
จ้าสามตัวตรงๆเลย
ครับ
อื
อันนี้ก็รอลุ้นไปทำกันเนาะว่าเพิ่นให้ตัวเลขตัวใดเนาะครับเนาะ
ม จ้าอืมท่านเปิดแล้วนะเปิดเน็ตแล้ว
เพิ่นโทรมาถามเลยบ่ไอ้ลัง
อันนั้นก็จ้า
เพิ่นโทรมาถามเลยบ่หวยต่างประเทศ
โอ้ยเข้าเจ้าอันเข้าเจ้าอันคอมเมนต์ในอันของอันเจ๊ตังไหมเด้อ
ครับ
ว่าอันโอ้ยเขาอีกแล้วหวยห้าน้อยส่วนมากมันคือเขาแต่หวยห้าน้อยแท้เพิ่นว่าเอาให้อันน่ะจุดให้แน่เด้อครับ
เลข เลขถูกมาเข้าห้าน้อยเนาะเลขฟันให้เขาใหญ่เนาะ
จ้าอืมจุดนะตัวแรกมันเว้าในขวดชิงลูก <laughs>
เลขจะบอกกับสองสาม
สามสองหนูบอกว่าในศูนย์สามสองสามสองหนูก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่ใบหนึ่งได้เลขไงหนูบ่ซื้อที่เพิ่นว่าบ่ให้ซื้อหนูก็บ่ซื้อ
สามสอง อันอันนี้นะคือเป็นจุดโค้งสุดท้ายแล้วแม่นบ่เอื้อย
อืม จ้าเอาแล้วแต่ผู้ใดสิตีหวยห้าน้อยหวยเลขไงก็แล้วแต่อันนี้แต่ว่ามันก็ตรงกับเลขหนูคือเก่าจุดอันใดก็เป็นแต่เลขแต่หนูบ่เซานะ
สองสามมาคือเก่าเนาะครับเนาะ
จ้าแม่นสองสามมาคือเก่าเลขอะงาม
ตัวเก่าเนาะเอื้อยเนาะ
ผู้ใดอยากจ้ะ ไผอยากอันซื้อหวยฮานอยก็ซื้อเนาะ
อาจจะเป็นเลขใหญ่ก็ได้ฮานอยก็ได้ก็บ่
จ้ะ
บ่รู้คือกัน
แต่ว่าซุมอันเขาเจ้าคอมเมนต์มาอ๋อเลขเจ้าคือเข้าตั้งแต่หวยฮานอยคันเฮารู้จักจุดเฮาก็ซื้อทั้งหวยฮานอยซื้อเลขใหญ่ก็ได้เนาะเจ๊ตังเนาะ
ครับ
ค่ะ
ให้เลือกเอาเนาะครับเนาะ
ก็แล้วแต่ผู้มักจ้าแล้วแต่ผู้เพิ่นมักเนาะก็บ่ได้ว่ากันก็บ่ได้ห้ามกัน
อืม ตรงกับเลขเจ้าบอกตัวสามสอง
จ้าค่าปู่เพิ่นสุกใส่เนาะ
ค่ะ
เบิ่งแหน่เพิ่นมาเบิ่งแหน่เหลียวเบิ่งยิ้มปุยๆอยู่แก่สิ <laughs> เลขตัวนี้ละงามอีหลีเลยเลขตัวนี้จ้า
เอ้ย
โอ้ยฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าปู่เพิ่นมาหา
บ่
จ้ะเกี่ยวเจ้าของเกี่ยวเตี้ยวกระตนกระโตแดงจึ้งครึ่งอยู่เป็นงอนแดงขึ้นเลยทั้งมาหอมมาหยังนะ
เกี่ยว ปู่บ่มา
จ้ะสงสัยปู่สงสัยปู่
องค์สี
สีแดงแดงเขียว
ความฝันใหม่บ่ครับเนี่ย
จ้าเมื่อคืนนี่ไหม
ฝันเมื่อคืนนี่บ่
ฝันเมื่อคืน
ฝันล่าสุด
จ้าเมื่อคืน
อืมครับ
ที่อันเฮาล่ำถวายแล้วเนาะเมื่อวานนี่เนาะ
หลังจากร่ำถวายแล้วไปตอนกลางคืนไปฝันจังซี่บ่ครับ
จ้า จ้าเมื่อคืนเมื่อคืนได้ฝันว่าอันเพิ่นมาหามาแล้วเพิ่นมากอดมาเกี่ยวมาอันมาหอมมาอีหยังหนูก็เลยว่าโอ๊ยแต่กอดแน่นไหลหายใจบ่ออกพุ่นน่ะเพิ่นได้
ค่ะ
เพิ่นว่าคิดฮอดคิดฮอดเพิ่นว่าว่าแต่ซ้ำนี่โอ้ยเพิ่นสิมาให้โชคเฮาบ่เจ๊ตัง
ครับ
จังว่าอยากถามเอื้อยนี่ล่ะเพิ่นมาหาแบบนี้หมายความว่าจั่งใดนะ
เนาะ หนูว่าหนูว่าอาจจะเพิ่นเอาโชคให้อีกเด่น
ค่ะ
แต่อาจจะบ่เปลี่ยนแปลงหนูว่าเลขนี่สิแม่นตัวเก่าเพราะว่ามันมันเป็นอันเพิ่นกอดเพิ่นหอมเพิ่นเพิ่นอันนี้เฮาแบบว่าเพิ่นคือจังสิพอใจค่ะคือจังเฮาร่ำถวายเพิ่นอาจเพิ่นจะพอใจดีเนาะเฮาเห็นเฮาเฮ็ดมื้อวานนี่ร่ำถวายนะเพิ่นก็สิอาจจะขอบคุณอีหยังเฮาจังซี่นะให้มาอันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้เพิ่นมาดีแสดงความดีใจแบบนี้บ่ครับ
จ้าคือคือสิว่าเฮาเฮาเฮ็ดให้เพิ่นแบบว่าสมความตั้งใจเพิ่นที่ว่าให้อันเฮาร่ำถวายอิหยังเพิ่นเพิ่นเพิ่นดีใจนี่เนาะเพิ่นก็สิมาเข้าฝันมาหยังเพิ่นก็สิคันแม่นคนเฮาก็ขอบคุณหลายๆก็สิว่าแหละเนาะ
ค่ะ เพิ่นสิบ่ให้โชคให้ลาภเราอยู่บ่งวดนี้ต้องให้แหมเนาะเอื้อยเนาะ
มาเกี่ยว จ้าให้อยู่ดอกบ่ให้จ้าบ่ให้ผิดหวังดอกให้เพิ่นให้ปู่เพิ่นอันนี้อย่าอย่าปัดอย่าปายหนีได้เลขตัวเพิ่นเอาให้ก็ให้มันออกโลด
ค่ะ น้ำผลไม้ก็ขึ้นไหว้ขอเพิ่นแล้วเนาะ
จ้า จ้า
งวดนี้ก็
ขอเพิ่นเรียบร้อยแล้ว
จุดธูปเนาะเอ้ยลังลังเนาะจุดธูปได้อั่น
ห้าหนึ่งสาม
ห้าหนึ่งสามเนาะ
จ้าแล้วทีนี้เฮาก็ซื้อหนึ่งสามห้าไว้จังซี้เขาเขาเจ้าก็ว่าสิบสามมันบ่ค่อยออกเฮาก็ลองเบิ่งสามตัว
แล้วก็ เน้นตัวเก่าเอื้อย
สามหนึ่งห้าแม่นจ้ะแม่น
เน้นให้แฟนคลับฟังใหม่อีกรอบหนึ่งนะ
ตัวเก่าก็เลขสามตัวเฮาก็เก้าหกห้าแปดหกห้า
ค่ะ
แล้วบัดทีนี้ก็สองสามสองสี่สามห้าซ้ำค่อยไปซื้อหลาย
ค่ะ ตัวเก่าเนาะ
จ้าตัวเก่านะอย่าไปซื้อตัวอื่น
นะคะท่านผู้ชม
ปูมาจากองค์บ่ครับ
องค์เดียวจ้ะ
มาองค์เดียวบ่
จ้า
ครับ
อืม
สีแดง
สีแดงบ่ครับ
จ้ะสีแดงสีเขียวกอดหายใจบ่ออกขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่หนูว่าโอ๊ยหายใจบ่ออกว่าหายใจ
ให้ใครมาออกเลย
แสดงว่าปู่มาเนาะ
บ่ออก จ้าเพิ่นก็เลยว่าโอ้ยมาอันคิดฮอดคิดฮอดเพิ่นก็ว่าแต่ซ้ำนี่
ค่ะ
ครับ
เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าเออเลขตัวนั้นตัวนี้หนูว่าอาจจะอาจจะเขาเลขเฮานั่นแต่ว่ามันหักจักสิมันสิตัวใดเนาะเฮาก็บ่ฮู้จักว่ามันสิออกตัวใดเนาะ
แสดงว่าเพิ่นดีใจเด้เอื้อย
จ้าเพิ่นเพิ่นดีใจ
เด็กเข้ากับบ่หลายโตเนาะ
จ้าน้อยๆตัวนึงมันก็มีซ้ำนี่
ครับ
เพราะว่าหยังก็
มีแปดหกห้ากับเก้าหกห้าเนาะเอ่ยเนาะ
จ้ะแปดหกห้าจ้ะ
สามตัวสองตัวก็มีสองสามสองสี่กับสามห้า
จ้ะมีสามนี่
อันนี้ก็เป็นความฝันของเอื้อยรังเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นฝันใหม่ล่าสุดก็เลยเอาทายให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังเนาะเอ่ยเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ว่าปู่เพิ่นมาหา
จ้ะ
งวดนี้เพิ่นมาหาจักรอบละสามบ่
สามจ้ะ สามรอบ
แต่เลขออกอัน
รอบเลขออกเมื่อนั้นเป็นเป็นหมู่เฮา ไปไปใหญ่ข้าวสากเนาะ
ค่ะ
พันศิลใหญ่น่ะสิใหญ่ข้าวสากเพิ่นก็มา
ค่ะ
เพิ่นมาหาเพิ่นก็มาบอกเลขไอ้เก้าหกห้าที่แรก บัดที่นี่มือใหม่มาเพิ่นก็เลยว่าให้ซื้อขึ้นซื้อลงเด้อ
ค่ะเพิ่นบอกว่า
หนูว่า จ้าขึ้นซื้อคือซื้อขึ้นซื้อลงเอาว่าเป็นแปดหกห้าเก้าหกห้าเพิ่นก็ว่าแต่ซ้ำนี่จ้ะ
ค่ะ อืม แปดหกห้าเก้าหกห้า
จ้ะซุมอันเลขสองตัวกับตัวเก้า สองสามสองสี่สามห้าจังซี่นะจ้ะ
ค่ะ โดยส่วนตัวเอ้ยลังมักตัวใดค่ะ
หนูมักสามห้าหลายกว่า
บ่
จ้ะ
อ๋อ มักที่สุดคือสามห้า
มักที่สุดคือสามห้า
อืม ถ้าแม่นว่าให้เน้นหนักนี่เจ้าให้เน้นสามห้าบ่เอ่ย
แม่นจ้ะแม่น
อ๋อ มั่นใจตัวนี้
จ้ะมั่นใจตัวนี้มั่นใจสามห้า
ค่ะ
แต่ก็เลขเลขสองอันเลขสามตัวข้างบนหนูก็มักแปดหกห้า
ค่ะ
งามแปด
แปดหกห้ากับสามห้า
แสดงว่าสามหาเป็นเด็กล่างเลย
จ้ะ เลขสามห้าหนูว่าเป็นเลขล่าง
ครับ
อืม
หนูว่าบ่บน
ค่ะ
เมื่อเช้าไปเก็บเห็ดน้ำหมูก็เห็นขี้ข้างขากห้องออกก็เห็น ไอ้สองสามห้าห้องออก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 อยู่หมูโอ้ยขี้ข้างขากกลางโคก <laughs> นี่ไปเก็บเห็ดนั่นแหม
เอามีอยู่บ่ บ่ โอ้ค่ะ
โอ้ยสองสามห้าเอ้าหมู่ว่ามันเมียนอยู่บ่ไอ้ขี้ข้างขากเงี้ยมาห้องออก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 อันคือเข้าโทรศัพท์มานำบ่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 ได้โทรศัพท์มาจากคน
ค่ะ
ขี้ข้างขากในเต็นมาหาเต็นมาหาหนูเลยว่าอุ้ย อันเอามาให้อันมาให้ลูกโชคลูกหลานบ่บ่ก็ได้คันแม่นสิออกอีหลีให้
เจ้าจับบ่นี่
หนูก็เลยลองจับเบิ่ง
ค่ะ
จ้ะหนูก็เลยลองจับเบิ่งจับขึ้นมาจังสิจังไดจังออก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 พุ่นน่ะจังไดจังห้อง
ค่ะ
ห้องออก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 อยู่ว่า หนูก็เลยว่าโอ้ยออกอีหลีบ่หนูก็เลยว่าจังซี่
ค่ะ
ค่ะเพื่อเพิ่นให้มาให้โชคเฮาเนาะ
ค่ะ
ค่ะเพิ่นอันนี้เมื่อเช้านี้ไปก็ จอดรถไปเก็บเห็ดอันตอนพวกหนูแวะหาเจ๊ตังนะ
ค่ะ
งูงูตัวบักใหญ่หนึ่ง
อยู่ไส
มองป้าเห็ดพอดีจอดรถปั๊บมอเตอร์ไซค์นั่น แล่นออกมองมองมองซื้อล้อรถพวกหนูจอดหนูเลยว่าเอาปูมาส่งบ่ปูมาส่งมา
เจ้าจอดรถไว้หม้องใดทาง
จอดรถมองทางเขาน่ะนี่
โอ้
มองมองที่เป็นป่านั่นนะ
อ๋อเลี้ยวเข้าไปนี่นะ
จ้าเรียกเข้าไปหนูก็เลยไม่จอดบังคมบักท่านนี่
อ๋อค่ะ
จ้าบัดที่จอดปุ๊บงูมันเลื่อยออกจากเอ้าหนูว่าเอางูอีหยังคือจังเลื่อยเลื่อยออกจากนี่หนูเลยว่าสิ
ตัวใหญ่บ่งูน่ะ
ตัวตัวประมาณใหญ่กว่าปมือจักหน่อย
งูอีหยังเอ่ย ทราบเบิ่ง
บางบางจังนึงบางจังนึงคือจังงูป่าก็บ่เป็นงูป่ามันเป็นตัวสีดำๆตัวสีดำๆแล้วก็เลื่อยเลื่อยไปเรื่อยๆลงไปน้ำเลยหนูก็เลยบอกว่าโอ้ปู่มาส่งลูกหลานบ่หรือจังไดหนูก็เลยว่าไปไปปู่ไป
ค่ะ ค่ะ
มาอันรักสมรักษาลูกหลานก็ไปซะหนูว่าหมู่ก็เลยว่าเอ้าจอยคือมีงูมานำเฮาว่าซั่นเพิ่นน่ะหมู่น่ะ
อืมค่ะ
หนูก็เลยบอกว่าเออสงสัยปู่เพิ่นมารักษาเฮาแล้วก็ไปแล้วหนูก็เลยบอกว่าจังซั่น
อืมเพิ่นมาทักจักหน่อยเนาะ
จ้ะเพิ่นมาหาเพิ่นมาทักจักหน่อย
ก็คิดว่าปู่เพิ่นมาหาหลายรอบแล้วได้งวดนี้
แม่นจ้ะแม่นเพราะว่าหนูหนูมาคิดเบิ่งแต่กี้แต่กี้เพิ่นบ่มาดู
แต่ก่อนเพิ่นมาดูบ่
บ่มาดู บ่จ้ะบ่บ่ค่อยมาแต่กี้บ่มาบ่บ่มาเลยโดนๆจังสิมาเทื่อนึงมีช่วงหนูเฮ็ดเฮ็ดนำเพิ่นนี่ล่ะเฮ็ดนำปู่เพิ่นนี่ล่ะ
ค่ะ เฮ็ดนำเพิ่นถวายหันถวายนี่ทั้งลำ
เฮ็ดเฮ็ดนำเพิ่นแล้วก็เฮ็ด จ้าเทิงรำถวายแล้วก็เฮาเฮ็ดที่อยู่ของเพิ่นใหม่เพิ่นจะมาประจำเลย
แม่นบ่เอ่ย
จ้ะเพิ่นสิมาแบบมีความฝันแบบคือจังคิดจังไดก็จังซั่นนะหนูว่าเพิ่นพอใจเฮาเฮ็ดบ่หนูก็บอกเพิ่นอยู่เดะ
คิดหยังอย่าคือเพิ่นรู้เบิดแม่นบ่
จ้ะคือจังหนูว่าอันโอ้ยปู่ลูกหลานเฮ็ดหยังถูกเฮ็ดหยังบ่ถูกบ่ก็เขามาเข้าความฝันเด้อมันคนเฮามันคนละ
ค่ะ
คนละภพคนละชาติคนต่างอันนี้เนาะคนละต่างอันนี้กันขอให้มาเข้าความฝันตัวนู้นตัวนี้
อันเว้าให้ท่านผู้ชมฟังแหน่เอ่ยดัง คนที่บูชามาแล้วนี่ บางคนเขาเจ้าก็อยากบูชาเนาะเขาเจ้าหั้นยังบ่เคยเอาบูชาเข้าเรือนจักเทื่อก็มีเดะ
แม่นจ้ะแม่นๆถูกต้อง
แต่ว่าบัดนี้ก็มีคนอยากเอ่อบูชาเนาะแต่ว่าก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดนะบ่รู้ว่าสิเอามาจั่งใดบางเทื่อก็ย้านบางเทื่อก็เออสิเชิญเพิ่นมาดีบ่จั่งซี้นะย้านดูแลรักษาเพิ่นบ่ได้อิหยังก็มีความคิดมันก็
จ้ะมันมันความคิดต่างกันเนาะ
คิดไปหลายอันหลายแนวเนาะย้านผิดแหน่ถูกแหน่ก็คือบ่รู้ซี้นะคะ
จ้ะ จ้ะก็ความเฮาคนผู้ศรัทธาก็มีเนาะ
ค่ะ
ก็ก็บอกบ่ถูกแบบว่าคันคันเฮาเฮาศรัทธาเพิ่นคันถึงอีหลีนั่นเพิ่นก็จั่งสิมาอยู่นำเดะเฮาต้องเฮ็ดตามปฏิบัติเพิ่นได้ซุอย่างเดะ
ปกติเอื้อยรังเฮ็ดจั่งใดเนี่ยค่ะ
หนูหนูเข้ามาทีแรกหนูสิจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก่อนสิบหกดอกแล้วให้เปิดทางบอกพ่อแม่เฮาบอกเจ้าที่เจ้าทางบอกแม่ธรณีว่าให้ให้ปู่เพิ่นมาอยู่นำเด้อให้เปิดโชคเปิดเปิดทรัพย์ให้ลูกให้หลาน
ค่ะ
มาอยู่ก็ให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตให้รุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมขึ้นนะนะเจ๊ตัง
อืมค่ะ
แบบอันใดที่เฮาบ่เคยมีก็ให้เฮามีขึ้นมาเรื่อย
วันศีลวันพระนี่ก็ปฏิบัติตลอดบ่
ๆจ้าวันศีลศีลน้อยเฮาก็ต้องใส่ชุดขาว
ค่ะ
สวดมนต์จักห้านาทีนั่งจักห้านาทีแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้เพิ่นนำ
อื
ก็จั่งสิได้
ม ค่ะ
แล้วบัดทีนี้วันศีลเฮาต้องใส่ชุดขาวศีลน้อยศีลใหญ่ใส่ชุดขาว
ค่ะ
ศีลใหญ่เฮาก็ปฏิบัติธรรมเอาผู้ใดมีมีแฟนมีหยังก็แล้วแต่สิแต่ส่วนมากจะแยกหม้องนอน
ค่ะ
เพราะว่าหยังแฮงเฮาที่เฮาเคยแบบอันนี้เฮาสิมีบารมีหลายกว่าซุมผู้ชายน่ะนะ
วันศีลเนี่ยคือบ่อยู่นำกัน
จ้ะ แม่นจ้ะ
แยกนอนบ่ซูนกัน
แฟนจ้ะแฟนหนูนี่ใกล้บ่ได้เลาออกฮ้อนโลดคันวันศีลน่ะ
อื ม
คันเรากายถือหนูมือหยังถือเราก็สิว่าโอ้ข่อยออกฮ้อนเจ้าคิงเจ้าคือฮ้อนเราก็สิบอกจ้ะ
บ่ อืม
เขาก็สิยับไปนอนหม้องใหม่แฟนหนูบ่ใกล้หนูเลยเด้
ค่ะ
จ้ะ
อืม
ว่าทิ้งคันเฮาเฮ็ดได้เฮาคันสิบูชาอีหลีถ้าเฮาปฏิบัติได้เฮาจังเอาบ่แม่นเฮาเอามาแล้วเฮาปล่อยไว้ให้น้ำแห้ง แล้วบัดที่นี่น้ำในอ่างก็แห้งน้ำที่เพิ่นบูชาเพิ่นนั่นก็แห้ง ดอกไม้นี่ทุกสินจะเปลี่ยนเลย
ค่ะ
จ้ะย้ายแห้ง คันแห้งก็คือเฮาสิบ่มีอิหยัง คือจังน้ำนี่เฮากินซุมื้อซุมื้อได้น้ำเฮากิน
ค่ะ
จ้ะ ถ้าสมมุติเฮาบ่ปฏิบัติตามก็ก็บ่ได้สมคือจังเฮาเอามาเด้เฮาต้อง เฮาต้องปฏิบัติคือจังเฮาเอามาเฮาสั
ค่ะเอื้อย
เฮาอยากได้เพิ่นลูกหลานเอาไปอยู่แล้วลูกหลานสิเฮ็ดปฏิบัติตามปู่ บัดพอเฮาบ่ปฏิบัติตามเพิ่น บ่แม่นว่าเอามาแล้วโอ้กูคือบ่สมปรารถนาคือเขาเจ้ามันบ่แม่นเด้เฮาบ่ได้ทำตามที่เพิ่นเว้า
ค่ะ
เจ้าปู่เจ้าย่านี่ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาหรือพญานาคทุกๆตระกูลทุกๆองค์ที่อยู่ใต้วังบาดาลเพิ่นถือที่หนึ่งคือสัจจะ
สัจวาจา
จ้า
ค่ะ
สัจจะและวาจาอย่าถิ่ม
อืม
ถ้าว่าให้เฮ็ดก็คือเฮ็ดถ้าว่าเฮ็ดบ่ได้ก็คือเฮ็ดบ่ได้อย่าเอาไป
ค่ะ
เอาไปแล้วผัวก็บ่มักนำเมียก็เมียอยากได้ผัวบ่มักจังสิขัดกันคือ
บ่ต้อง
อย่าเอาไปจ้ะ
ค่ะ
จ้ะ คันสมนำกันนี่ มันก็จังเอาไปได้คือผัวเมียเขาเจ้าขอนแก่นมาเมื่อวาน
บ่แม่น บ่แม่นอยากได้ก็คือ
จ้ะเป็นเป็นที่เป็น เอฟซี
ต้องถามกันให้
จ้ะที่เป็นเอฟ
เข้าใจ
ซี จะต่างกับของอันพี่อันบุญธรรมนำโชคนี่
ค่ะ
เพิ่นอันเพิ่นบ่ได้ติดตามอันในคือจังอาจารย์ ไอ้ชัยมงคลแม่นบ่เพิ่นบ่รู้เพิ่นรู้จักนำเจตังเด้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ที่อยู่ใน YouTube
วันผู้เพิ่
ค่ะ
ที่หนูเว้าสู่ฟัง
นถามผมว่า อาบานอาจารย์ชัยมงคลอยู่หม่องไหนผมได้ตอบเพิ่นไปอยู่
จ้ะ จ้ะบัดเฮาไปบัดที่นี่เฮาบ่ฮู้จักเพิ่นจังซี่ก็ไปบ่ได้เด้เพิ่นบ่ต้อนรับเด้
ค่ะ
นอกจากเป็นลูกศิษย์เพิ่นจังซี่เข้าหาเพิ่นยากเว้ายากอีหลี
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นนั่นถ้าเฮาไปเฮามีอันใจศรัทธาเพิ่นอยู่เมื่อวานคนขอนแก่นก็เกือบ สองหมื่น เนาะบูชาไป
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นไปดูดวงเพิ่นเบิ่งเลยบ่ต้องถามเลย เห็นเลยว่าโอ้ยเจ้าสร้างบ้านนี่ที่บ่ขึ้นคือ เจ้าทับที่ปู่พญานาคแต่ก่อน
ค่ะ
มันเป็นหนองน้ำเก่าเพิ่นว่าเอาเพิ่นคือฮู้จักเพิ่นเลยว่า
ไปสร้างทับที่เพิ่น
จ้ะมองหนองน้ำเก่า
บัดนี้เฮ็ดหยังก็สร้างบ่ลุกบ่ขึ้น
บ่ขึ้นเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเทื่อเดียวนั่น ไอ้ ฟาร์มไก่เทื่อเดียวนั่นเบิดสี่แสน
ค่ะ
บางใดๆหันเพิ่นว่าจนว่าเพิ่นอู้ยซอยผมแหน่ซอยผมแหน่
ค่ะ
เพิ่นเขียนมาหาหนูเพิ่นว่าอู้เจ้าคือใจบุญใจศรัทธาขนาดผมบ่ฮู้จักเจ้ายังพาผมไปแล้วว่า
ค่ะ
หนูก็เลยว่าคนเฮา
ครับ ไปเมื่อวานพวกเมื่อวานบ่ครับ
จ้าบุญบารมีนำกันว่าเฮ็ดจังไดก็อยากปลดปล่อยนำกันผู้ใดมีความทุกข์ก็อยากซอยหนูก็เลยว่าเพิ่นได้ไป
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ชัยมงคลเพิ่นเขียนแต่ชื่อนามสกุลให้จังซี่เพิ่นก็เพิ่นเบิ่งออกเลยแหม อีนายนั่นไห้เลยน้ำตาพังยาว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 ออกเลยที่มาน้ำเพิ่นเมียสอท่อที่มานำกัน
ค่ะ
หนูก็เลยว่าเออเขาเจ้าก็ศรัทธาเสือคือกันพ่ออันนี้ เพิ่นก็เอาเลยพญานาคนั่นไอ้ปูปูไอ้พญานาคองค์ดำนั่นอันนึงก็ปู่ศรีโธองค์นึง
ค่ะ
ที่กิ่งแพงหนูบูชาเนี่ยเนี่ยมาพญานาคเกี่ยวทรัพย์สี่พันเก้าเพิ่นยังให้หนูสองพันห้าอันนี้องค์บางใหญ่นึงสองพันแหมหนูเงิดอยู่ปะเพิ่นคือให้ถือแต่หนูว่า
ค่ะ ค่ะ
อีหลี
อืม
ให้ถืออีหลีหนูยังยอมเราเพิ่นให้ถือแต่ที่จริงแล้วโอ้ยองค์นั่นเกือบพ่อหมื่นพุ่นเนาะ
ค่ะ
ทั้งศาลทั้งอีหยังสองหมื่นเกือบสองหมื่น
อืม ค่ะ
หมื่นเก่าแต่ว่าเพิ่นก็ซุ่มเขาเจ้ามาแล้วเพิ่นก็มากินข้าวอยู่เฮือนหนูเนาะ
ค่ะ
หนูก็พาเพิ่นไปมานี่เพิ่นก็ขอพูดอะไรเพิ่นว่าโอ้ยเดี๋ยวสิสีข้าวมาให้เด้อคือดีแท้เพิ่นว่าเอาที่อยู่ให้ผมเด้อผมสิส่งนั่นส่งนี่มาให้เอาใส่ไล่ผมเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ เอื้อยรังก็มีจิตใจ
ก็แสดงว่าเพิ่นก็ดีเนาะ
เอ่อ มีจิตใจบริสุทธิ์เนาะ คบเพิ่นก็เว้ากับเพิ่นตามความจริงเนาะคันว่าเราอั่นบูชาเพิ่นมาเรา
จ้า จ้า
เอ่อ เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ โชคลาภเพิ่นก็ให้
แม่นจ้ะความเชื่อส่วนบุคคลอันนี้
ศรัทธาเพิ่นเพิ่นก็ให้อีหลี ตัวเลขโชคลาภเจ้าก็ได้
จ้าแม่นคือ
การงานการเงินเจ้าก็ได้แม่นบ่ที่เจ้าเว้าให้ฟัง
จ้าเห็นบ่ที่หนูเว้าว่าโอ้ยหลังคาปูก็ที่มาลงคลิปเจ็ดห้านั่นเนาะ
ค่ะ
หนูเลยว่าเออปู่เพิ่นอยากได้หลังคาฝนก็ตกใส่ให้ถูกเด้อเห็นบ่แป๊บเดียวเลยหลังคาแล้วแล้วเรียบร้อยปู่ก็ว่างามเด้อหนูเลยว่าเอ้ย
ท่านใจคักเนาะเอ่ยเนาะ
จ้าหนูก็เลยโอ้ยดีใจนะเพิ่นแฟนหนูว่าโอ้คือดีแต่เฮ้ยมางามแต่บ่เดี๋ยวมายามใดปู่ก็ยิ้มปุยๆอยู่อยู่บ่ได้
อันนี้ก็เป็นความเชื่อความศรัทธาเนาะเอ่ยเนาะ
จ้าจ้า
คันผู้ใดเชื่อศรัทธานะคะ
จ้าแม่นคันผู้เขาเจ้าบูชาก็ขอให้ศรัทธาความเชื่อเฮาจังเอาไปถ้าเฮาเอาไปนั่นบ่สำลิดผลนั่นคือใจเฮาบ่บริสุทธิ์บ่ศรัทธาก็บ่ได้คือจังเพิ่นเด้
จั่งได้ แม่นแม่น
เห็นหมู่เขาเจ้าบูชาปั๊บปั๊บได้โอ้ยข้อยได้แล้วข้อยได้แล้วข้อยอยากได้คือเพิ่นข้อยอยากได้คือเพิ่น
ค่ะ
บุญมันบ่คือกันเด้
บ่แม่นว่าสิขอได้โลดเดะ
แม่นจ้ะเฮาต้องคอยเรื่อยๆคอยสร้างบุญบารมีเวลาเฮาไปวัดนี่เฮาก็ต้องอธิษฐานให้เพิ่นนำแผ่แผ่บุญให้เพิ่นนำได้บ่แม่นให้แต่ตัวเฮาบ่ให้เจ้ากรรมนายเวรเด้
ค่ะ ค่ะ
ให้ปู่พญานาคพร้อมเราเราทุกทุกทุกตระกูลเจ้าแม่นาคีเจ้าแม่นาคาทุกทุกพระองค์อยู่ใต้วังบาดาลให้เพิ่นเพิ่นก็มีบารมีแรงกล้าพร้อมเพิ่นก็สิให้เฮานำเด้เพิ่นเพิ่นมีบารมี
ค่ะ โอ้ย ไปเอื้อยบ่แม่นเลขธูปเราอันนั้นแล้วบ่ไปเบิ่งเลข
จ้าจ้าป้าป้าเฮาไป
ความฝันก็ดีเนาะเอ่ยเนาะ
ธูปกัน
จ้าจ้าป้าเฮาไปเบิ่งเลขธูปเนาะ
เพิ่นก็มาหาเขาฝันดีดี
นะนะคะ
ก็คือหนูได้ยินเจ๊ตังอันอยู่ในเบิ่งในคอมเมนต์เขาเจ้าว่าโอ้ยให้เจ๊ตังติดตามให้ให้แน่เลขเพิ่นคือเขาดีแท้ส่วนมากมันจะเข้าหวยห้าน้อยเขาเจ้าว่าเลขธูปเพิ่นน่ะ
ค่ะเลขธูป
จ้ะเมื่อวานเฮาจุดก็ได้สะไอ้ห้าหนึ่งสามมันก็ไปออกห้าหนึ่งหวยห้าน้อย
ค่ะ
พิเศษ
ค่ะ
แล้วบัดทีนี้มันก็ออก วี ไอ พี มันออกศูนย์สามห้าเด้
ค่ะ
จ้ะมันก็เข้าเนาะ
เกือบเขาทั้งสามตัวเนาะ
จ้ะของเฮามันเป็นหนึ่ง
หนึ่งสามห้า
จะเป็นศูนย์จ้ะ
แต่ว่าก็มีสามห้าอยู่เนาะเอ่ยเนาะ
จ้าแม่นอยู่เขาเจ้าอันโอ้ย
อ่าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณไอ้ลังหลายๆเด้อค่ะ
จ้าเจ้าขอบคุณหลายๆจ้าที่มีโชคมีลาภนำกันเด้อในวันที่สิบหกกันยายนนี้ขอให้เปิดโชคเปิดลาภให้ลูกให้หลานให้ถึกเลขถึกเบอร์บ่สุขผู้สุขคนนะสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
สาธุ
สาธุค่ะท่านผู้ชม โชคดีสุกูสุขคนนะคะ